ถอยมาตรงๆปุ๊บนะครับโอ้ รอดพ้นออกมาได้แล้วครับผมโอ้เกือบไปแล้วนะครับแม่อีกนิดเดียวเลยนะครับไม่งั้นเราโอ้ได้ฝากรักไปแน่นอนครับนะครับ พี่ตั้มครับ แล้วทีนี้ครับพี่ตั้มครับถ้าสมมติว่าเนี่ยข้างหน้ามันก็แคบเหลือเกินครับ มันเป็นถนนเลนเดียวเนี่ยแล้วก็มีเสาอีกวิธีการออกออกยังไงครับพี่ตั้มครับนะครับอ่านะครับเมื่อเพื่อนๆจะออกใช่ไหมนะครับลองทำวิธีนี้ดูครับนะครับเดินหน้ามานะครับตอนนี้นะครับเกียร์อยู่ที่เกียร์ D ใช่ไหมอ่าเกียร์อยู่ที่เกียร์ D นะเดินหน้านะครับเราเดินหน้าออกไปครับนะครับเราเดินหน้าออกไปนะนะครับเดินหน้าออกไปปุ๊บนะครับหมุนขวานะครับคว่ำขวานะนะครับคว่ำขวานี่คือคว่ำขวานะ นี่คือคว่ำขวานะครับ นี่คือคว่ำขวานะนะครับแล้วเดินหน้าออกไปครับนะครับ เดินหน้าออกไปนะครับ เดินหน้าออกไปนิดนึงนะครับ ดูนะครับเสา A เลยนะครับ เสา A เลยเลยเสานะครับพอเลยเสานะครับแล้วคือล้อตรงนะ